กิ่งการใบทานแรงลมพลิกดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสะบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซ้อมเรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรอตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าได้ลบงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอดอกไม้ เป็น นอกมา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งการใบทานแรงลมพลิกดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอเสียงคนบ้านแพ้หน่อยจ้า โอ้โห น่ารักมากเลย เฮ้ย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  ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซ่อมมาเรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลิ้นไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าได้ลบงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอดอกไม้ เป็นนางนอกมา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งการใบทานแรงอารมณ์พลิกดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า รอบเหมาแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งหนี
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับรอบเหมาด้วยนะครับรอบละ10 บาท
บรรยากาศครับประเพณีข้าวสลากครับบ้านแพ้ครับ
ต่อไปเป็นรอบเหมานะครับ รอบเหมาของคุณวรรณาวงธรรมนะครับเหมาให้แม่บ้านทุกท่าน 20 รอบนะครับคุณสุรินทร์เที่ยงรัตน์นะครับเหมามา4รอบ
ข้าวสลากครับบ้านแพ้ครับผม
คุณรัตนาพร หายะนะครับแพทย์ตำบลนะครับเหมามา10รอบ แม่ศรีใหม่ชาวดี2รอบนะครับ แม่แก้วปารมานะครับเหมามาอีก2รอบ พี่ตะวันนะครับพี่ตะวันเหมามาอีก2รอบโอ้โหขอเพลงมาเนี่ย
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะรอบเหมาแป๊บเดียวเอง โอเคแล้วค่ะ
ประเภทกินก๋วยเตี๋ยวสลากครับบ้านแพ้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ก็เธอ คือ เมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนรักแค่ตัวปลอมสุดท้ายคงต้องยอมจำนน
แม่ดอกลำดวนจะไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจลืมว่าพี่เป็นผ่านไฟเก่าแต่เขาเป็นไฟในกองฟืนปากก็บอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน
และพี่ก็ทิ้งน้องไปถึงน้องเป็นควายก็มีน้ำตาเพราะรักพี่จนสุดใจจนสุดเสียดายตลอดมาวาสนาน้องมีน้องก็ให้ความรักตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เจ้ามีรักใหม่ก็ยังไม่ลืมรักเก่าไอ้คำว่ารักรักรักจำเด็กจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันไอ้คำคำนั้นที่จำได้แม่นจำเป็นไปมือพี่ลืมไปเพราะพี่จำไว้ไม่แน่น
ก็ ขอบคุณกำนันคือ เมียน้อย
ของใครจ้า
ของเธอ ส่วนรักแค่ตัวปลอมสุดท้ายคงต้องยอมจำนน ขอบคุณรางวัลสำหรับกำนันด้วยนะคะ กำนัน ก็เธอ คือ หอยน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนรักแค่ตัวปลอมสุดท้ายหมดไม่ไหว จำนน เอานิดเดียวพอ
เสียงไม่มีได้ที่ใจเขาได้เธอไปฉันได้
เอานิดเดียวพอจ้ะพี่
ตามัว
ไหน
กลัวเสียเธอไป ฉันได้แค่มองเขาได้ทั้งใจเขาได้ทั้งของส่วนฉันเป็นฝ่ายที่เสียเธอไป เพราะเธอ เป็นรักควายอีกหนึ่ง
ก็เธอ คือ เมียน้อย
จ้าจ้า
น้อยน้อยของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนรักแค่ตัวปลอมสุดท้ายคงต้องยอมจำนน ให้อีกเพลงนึงนะให้แดนอีกเพลงเดี๋ยวจะลำวงนะ ให้แดนอีกเพลงนึงนะ เฮ้ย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  เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวสำหรับสาวลำดวนเดี๋ยวจัดให้นะ พี่เล็กกรุณามาเต้นข้างหน้าเดี๋ยวนี้ กรุณามาเต้นข้างหน้ารับติ๊บเดี๋ยวนี้
เอวยิ่งไม่ค่อยดี
เอาเลย
เบิ่งจากฟากฟ้า กำฟ้าทางอีสาน ขอบคุณค่ะ กินหอดตะวันแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามมือไรป่า หอมหวนอยู่เทิงบ่น แนมพ้นหำย้อยแดดอ่อยๆยามมือแลง
เฮ้ยเฮ้ย
ทองคำแพงคือสิกลมใจสับสน หากก็หน้า หาย
โอ้โหหัวสองเม็ดอะไร
อีกมา จะกลับมาหาหน้ามน
สามพี่น้องเดี๋ยวจัดให้
อย่ามองมนในหัวใจ
ไม่เอา อันนี้เอา
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานยังเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร
ขอเอวพี่เล็กหน่อยพี่เล็กขอเอวหน่อย
จะไปสู่ขอเอวมา นั่งเบิ่งแต่ฟ้า กี่ฟ้าเงา เรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า มันเป็นไป นักไล่ตา อายเอินสั่งนางมากับว่าอย่าลืมอายเด้อ
เฮ้ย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 
เฮีย จ้าจ้า อ้ายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ อ้ายจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้าง เก็บเงินสู่ขอสามวัย มีเงินทองเมื่อไหร่ จะไปสู่ขอแก้วฟ้า นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ขี่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตาไหล ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยามแต่เจ้านั้นเป็นไฟ นั้นไล่เจอ อ้ายเอิ้นสั่งทางมากับฟ้า อย่าลืมอ้ายเด้อ โอ้ ตะลองก็แย่แล้ว
และบอกเจ็บเอว
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรอบเหมาด้วย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
ต่อไปเป็นรอบเหมานะครับ ของ
มีความสุขครับ
แม่บ้านฝั่ง